สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมา ลองใช้ unit ตามนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น สอง ตัวนี้หลักๆนะที่ผมจะมาใช้ ผ่านด่าน Toilet Lab นะครับ แล้วก็จะมีตัวฟาร์มเงิน สอง ตัวนะครับ เป็นนักวิทย์กับซานต้านะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะเล่นในโหมดไหนนะ โอเคครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วผมว่า Nightmare ไม่น่าจะได้นะสำหรับ unit แค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองโหมด hard กันนะว่าจะไหวกันหรือเปล่านะ โดยใช้ unit แค่ สอง ตัวที่เป็น damage หลักนะครับ โอเคไป เดี๋ยว เราจะใช้เป็นส่วน auto skip นะครับ เดี๋ยวผมต้องยอมปล่อยหลุดไปก่อนนะคุณผู้ชม ผมต้องอัพไอ้นี่แล้วแหละ หลุดตัวหนึ่ง ฐานไม่แตกหรอกมั้ง โอ้โหเกือบแตก สวยสวยเดี๋ยวผมเอา auto skip ออกก่อนนะท่านผู้ชมไม่ไหวว่าดูงี้ มันมาดุมากเลยอะ จีจีไปจีไป เฮ้ยตามไม่ทัน ตามไม่ทันฮัลโหล โอ้โห ไม่ไหวครับท่านผู้ชมมาถึงแค่สิบ wave นะ โอเคท่านผู้ชมมาใหม่แล้วนะครับเมื่อกี้แพ้นะไม่ไม่ไหวนะไปแค่สิบ wave นะเราไม่มีตัวต้นเกมนะครับตอนนี้ผมไปเอา พี่คิริโตะมาแล้วนะครับ ให้คิริโตะแบกต้นเกมนะผมไม่รู้จะไหวอีกหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยววางตัวฟาร์มเงินเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ น่าจะปล่อยหลุดไปได้ wave แรกนะ wave แรก wave สองนะเพราะว่าต้องรอเงิน เราจะอัพหรือเราจะ วางเงินเพิ่ม เอ่อ เดี๋ยวขออัพเป็นเวลสองก่อนแล้วกันนะคิริโตะเรานะ ตีช้าอยู่นะครับตอนนี้ ปึ๊บเห็นไหมมันจะหลุดเอา โอเค หลังจากนั้นวางเงินเพิ่มนะครับ อัพคิริโตะสักขั้นหนึ่งน่าจะตันแล้วนะผมไม่แน่ใจนะเวลเท่าไหร่ ยังไม่ตันแค่นี้พอนะครับคิริโตะเดี๋ยววาง ไว้นี่แหละนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยววางลำโพงช่วยนะครับ มอนมาเยอะละ damage เอ แอล อี ไม่มีนะ ปึ๊บ เดี๋ยวอัพลำโพงด้วย damage ห้าสิบอะ ยังเบา ลำโพงโคตรเบาเลยผมบอกให้ท่านผู้ชม ไหวไหมไหวไหมผมใช้มอนแค่นี้ หลุดไหมหลุดไหม หลุดครับ หลุดตัวหนึ่ง แต่ขออย่าให้บ้านแตกนะ โห หลุดเต็มเลย โห เดี๋ยวนะ เอานี่ ละอัพ ละอัพ โอ้โห ไม่ทันเหมือนเดิมครับ อันนี้หลุดไปไม่น่าแตกหรอกนะ ต้องลุ้นให้นี่เคลียร์ให้ทันนะครับ โหย หลุดไปตัวหนึ่งแตกเลยนะนี่ ทันอยู่ผมว่านะ ผมไว้ใจ ไว้ใจ ไว้ใจปะล่ะนี่ หลุดไหม อย่าหลุด โอเค อีกตัว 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 โอ้โห ตัวสคริปต์เร็วโคตรยากอะท่านผู้ชม แล้วผมมาวางอะไรตรงนี้วะนี่ ไม่เป็นไร โอ้โห หลุดเพียบ หลุดเพียบ เท่าที่ไหว เท่าที่ไหวครับ โห เต็ม เต็มเลย แอร์พีหลุดมาอีก ชิบหายแล้ว ไอ้ตัวนี้หลุดมาไวด้วย เคลียร์ทันไหม เคลียร์ทันไหม โอเคทัน ผมเอาตัวข้างหน้า ห้าพัน บ้างแล้วแหละ ไอ้ตัวนี้ผมเอาตัวนี้ก่อนเลย ไหนๆคลิกโดนละ เอ้ยเหมือนจะไหวนะท่านผู้ชม เหมือนจะนะ ผมขออัพเตรียมก่อน เพราะว่าไอ้นี่เตรียมผมจะไปขาย คิริโตะออกนะครับ บอสมาไม่ไหวแน่เลยผมว่าดู สภาพแล้วนี่ โอเค โห ไม่ไม่ต้องขายก็หลุด ขายเลยครับ หลับ ไม่ได้ตีผมบอกเลย โอเคผมขายละ ปึ๊บ อีกสี่พัน ปึ๊บ เต็ม ลำโพงเต็มหนึ่ง เต็มสอง เหลืออัพตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็อัพ อย่าหลุดนะ หลุดทีเดียวคือแตกเลยนะ รอบเนี้ย ลุ้นครับ ไม่อยากให้หลุดนะท่านผู้ชม เล่นมา สามสิบห้า wave แหละ ลุ้นทุก wave เลยอะ ไม่มี wave ไหนไม่ลุ้นเลย นะผม ถ้าผมวางอย่างนี้ได้ไหม แล้วผมเลือกให้มันไปตีตัวสุดท้าย เพื่อที่จะให้มันไปเคลียร์มอนที่เป็นตัวเบเล็กๆ เออ ได้อยู่ท่านผู้ชม ตัวหลุดไปก็ให้สามตัวนั้นจัดการครับ เฮ้ย ถ้าผ่านนี่ก็ทุลักทุเลอยู่นะท่านผู้ชม ทุลักทุเลการช่างเลยอะ เอ้าผมวางครบแล้วเหรอ ผมรอลุ้นเลย ผมรอลุ้น ผมรอลุ้น ไหวไหม ไหวไหม มาที่เว็บสามสิบเจ็ดแล้วครับ มอนเยอะมาก มอนเยอะมากจริงๆ ไม่อยากให้มันหลุดนะท่านผู้ชม ถ้าหลุดมาก็ ก็น่าจะบ้านบึ้มไปเลยอ่ะ โอเค โอเค สี่สิบแล้วครับ มาครึ่งทางแล้วนะ เฮ้ย ไม่ครึ่งดี จะจบแล้วนี่ เหลือสิบเวฟสุดท้ายนี่ ลำโพงไป เราอัพลำโพง โอ้เฮ้ย เหมือนจะหลุดเลยอะ เหมือนจะหลุดเลยอะ ไม่เอานา มาสี่สิบเวฟแล้วนี่ ไม่เอานา โอเค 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 ไม่น่าหลุดครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมต้องดูก่อนมีใครยังไม่ได้อัพไหม น่าจะตันหมดแล้วนะ โอเค ต่อไปรอเงินอย่างเดียวครับ เราจะขายแล้วเราวางแล้วนะ โอ้ถ้าไม่มีตัวเงินนี่ ผมว่าน่าจะไม่ น่าจะเละว่ะ จริงนะ <laughs> ดูดิมันหลุดมาอีกแล้วอะ ขายรัวๆเลย ก็วาง โอ้ย ชิบหายแล้ว นั่นไง อยู่ไหนล่ะทีนี้ เฮ้ย หลุด อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ผมวางได้ไหม ไม่ได้แล้วครับ เรียบร้อย ไม่ไหวครับท่านผู้ชม โอ้โห มาถึงแค่ สี่สิบสาม เวฟนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ไหวนะครับ สองตัวนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมหา challenge ใหม่มาเล่นนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ